ศรีพนมมาศ จัดปั่นบุญแห่เทียนเข้าพรรษา ที่บริเวณหน้าถนนวันวานตลาดต้องชม เทศบาลตำบลศรีพนมมาศอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ จากการนำของนายเจษฎา สรุติสุตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลศรีพนมมาศ ได้จัดกิจกรรมปั่นบุญแห่เทียนเข้าพรรษา โดยในวันนี้นายกเทศบาลตำบลศรีพนมมาศเจ้าหน้าที่ตลอดจนประชาชนได้ร่วมกันปั่นจักรยานพร้อมนำเทียนจำนำพรรษาที่จะนำไปมอบถวายให้กับวัดภายในเขตเทศบาลตำบลศรีพนมมาศ ใน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ นายเจษฎานายกเทศบาลตำบลศรีพนมมาศกล่าวว่าตนเองพร้อมด้วยคณะผู้บริหารตลอดจนเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลศรีพนมมาศ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมปั่นบุญเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษาซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเที่ยวชุมชนยลวิถี โดยได้รับงบประมาณจากกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งเป็นโครงการของรัฐบาลในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างวัฒนธรรมสร้างสรรค์ภูมิปัญญาวิถีเมืองลับแล โดยได้จัดกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม และเป็นช่วงที่เกี่ยวพันกับทางด้านพระพุทธศาสนา คือวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา และทางเทศบาลตำบลศรีพนมมาศได้มีประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษาอยู่แล้ว ซึ่งเมืองลับแลเป็นเมืองวิถีแห่งการขี่จักรยาน ด้วยวันนี้จึงได้นำทั้งสองส่วนมารวมกัน คือการขี่จักรยานและประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษา โดยในวันนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นจากชุมชนจากส่วนราชการคณะกรรมการชุมชนและส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องมาร่วมกันขี่จักรยานปั่นบุญเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษา โดยวันนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมพร้อมรถจักรยานจำนวน สองร้อยห้าสิบ คัน นอกจากนี้ยังเปิดตัวถนนวันวานตลาดต้องชม ของเทศบาลตำบลศรีพนมมาศให้พ่อค้าแม่ค้าและชุมชนในเขตเทศบาล นำสินค้าพื้นถิ่น ไม่ว่าจะเป็นผ้าทอลับแลอาหารการกิน รวมไปถึงสิ่งอื่นใดมาจำหน่าย ในระหว่างที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ ส่วนเทียนพรรษาที่จัดขึ้นทางเทศบาลตำบลศรีพนมมาศจะนำไปถวายวัดต่างๆในเขตเทศบาลตำบลศรีพนมมาศในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไป
เรื่องการขี่จักรยานแห่เทียนพรรษาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันกิจกรรมส่วนหนึ่งของโครงการของเที่ยวชุมชนยลวิถี ซึ่งเราได้งบรับงบประมาณมาจากกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเป็นโครงการของรัฐบาลในเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรม สร้างสรรค์ภูมิปัญญาวิถีเมืองลับแลที่จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พอดีว่าตรงกับในส่วนของ ในเรื่องของงานพุทธศาสนาก็คือ งานอาสาหะและเข้าพรรษา ซึ่งเราจะต้องมีประเพณี แห่เทียนอยู่แล้ว และเมืองลับแลเป็นเมืองวิถีแห่งการขี่จักรยานด้วยนะครับ ซึ่ง ตัวนี้เราก็เลยนำสองส่วนมารวมกัน วันนี้ก็เลยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน แม้แต่ในส่วนของคณะกรรมการชุมชนหรือ ชุมชนต่างๆนะครับ ที่จะมาขี่จักรยานร่วมกัน เพื่อจะแห่เทียน นำไปถวายกับวัดต่างๆ ในเขตเทศบาลและข้างเคียงจำนวนหกวัดครับ
ประวิน อินกล่ำ อเนกธรรมใจรายงาน